สวัสดีครับ บ้านนาพอเพียงมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาปลูก องุ่นนะครับ ปลูกองุ่นนะครับ ตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนที่ยังไม่แตกยอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้รากมันเยอะแล้วจริงๆผมว่าจะให้มันแตกก่อน แต่รากมันเยอะนะครับ ผมก็เลยจะลงปลูกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับองุ่นมือใหม่ของเรานะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงมั่งนะครับ มีอะไรมั่งนะครับ ครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ หลุมนะครับ อันนี้ของผมล้อมกันไก่ด้วยนะครับ กันไก่เข้ามานะครับ กันไก่ล้อมแล้วก็ขุดหลุมไว้แล้วนะครับ มีหินรองนิดหน่อยนะครับ ให้รากให้น้ำมันซึมดีนะครับ ผมหมักปุ๋ยหมักไว้แล้วนะครับ และดินก็จะมีดินผสมนะครับ ดินผสมปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะครับ เรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับ มาดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับ ดูก่อนนะครับ กล้องตรงไหมนะครับ ผมจะใส่ ตรงตรงนะครับ โอเคนะครับ วิธีปลูกนะครับ อันนี้ก็มีตะข่ายด้วยนะครับ เราจะออกปลูกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือพันธุ์นะครับ พันธุ์มะยมนะครับ พันธุ์มะยมนะครับ คล้ายๆลูกมะยมนะครับ พันธุ์นี้นะครับ คล้ายๆลูกมะยมนะครับ เอาเชือกก่อนนะครับ เอาเชือกก่อน เชือกอยู่ไหน เชือกอยู่ไหน มีเชือกรัดด้วยนะครับ เชือกไว้เส้นหนึ่งนะครับ ลงปลูกเลยนะครับ ปลูกเลยนะครับ เลยนะครับปลูกเลย เพราะต้นนี้นะครับ รากมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ต้นนี้รากมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องรอ ให้มันแตกนะครับ ปลูกเลยนะครับ เพราะว่า ถุงผมไม่มีด้วยนะครับเอาลงเลยนะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ดูตามันหันใบไปทาง ตะวันออกนะครับ หันใบไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่จะแตกแล้วนะไม่เป็นไรนะครับ แตกก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็รัดตัวนี้ไว้ให้แน่นนะครับ ไม่ ให้ต้นขยับได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะครับ จะรดน้ำ ที่รากนะครับ ไม่ได้รดที่โคนไม่รดที่ต้นเลยนะครับ เพราะว่า ผมมีสปริงเกอร์อยู่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่รดสปริงเกอร์นะครับ กลัวมันจะ เน่านะครับ ตรงที่เราติดตานะครับ ตรงที่เราติดตามจะเน่านะครับแต่ตรงนี้มัดให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้แกะออกนะครับ ตอนที่มัน แตกยอดแล้วนะครับ อันนี้เราก็ มัดให้แน่นไปเลยนะครับมัดให้แน่นไปเลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ใบที่ไม่สวยก็เอาออกก่อนก็ได้ครับ ทิ้งไปเลย แล้วก็ใส่ดินนะครับ ใส่ดินที่เราเตรียมไว้นะครับ กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ ใบก้ามปูนะครับ ดินผสมนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ดินอยู่ข้างก็มาใส่ได้นะครับ เพราะดินพวกนี้ก็เป็นดินที่ผมหมักไว้แล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำนะครับ หาอะไรคุมนิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้ ชุ่มนะครับ เศษไม้นะครับ ฟางนะครับ คุมนะครับ คุมนะครับ คุมโคนต้นนะครับ หลังจากนี้ประมาณ1 เดือนนะครับจะใส่ปุ๋ยนะครับให้มันติดให้ยอดมันออกนะครับ เติมน้ำนะครับ คือน้ำนะครับ เราจะใส่โดนยอดมันนะครับอย่าใส่โดนตามันนะครับ ใส่ข้างล่างนะครับใส่ข้างล่างนะครับ ใส่ไปเลยครับหนักๆไปเลยครับรอบแรกนะครับ แรกหนักๆไปเลยนะครับ ชุ่มๆไปเลยครับ อันแรกนะครับแห้งมากโอเคนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการปลูกองุ่นต้นนี้นะครับรอให้ตามแตกแล้วก็ เอาตามขึ้นมาตามนี้แล้วก็ขึ้นไปที่ ข้างบนนะครับที่เราทำไว้นะครับ สำหรับ ต้นที่โตแล้วนะครับจะพาไปดูต้นที่โตแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ พอมันขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่แล้วก็ทำ ตะข่ายไว้แล้วนะครับก็จะไหลไปตามนี้นะครับฝั่งโน้น2 เมตรฝั่งนี้2 เมตรนะครับคิดว่านะครับเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตัวนี้ สวยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นใบคานัวหรือเรนโบว์ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ให้ดูใบให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมสั่งมา2ยี่ห้อนะครับเรนโบว์กับใบคานัวตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับ สวยยอดสวยนะครับยอดสวยจะถึง ใกล้จะได้เด็ดยอดแล้วนะครับพอถึงโน่นแล้วก็เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดให้มันไปสองทางนะครับ ตัวนั้นก็ พอใช้ได้นะครับแต่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะทำไป ถึงโน่นนะครับ แถวละ3ต้นนะครับ ครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ